เก้าโมงห้าสิบสี่ สรุปนะฮะ ผมว่าจะไปซื้อเก้าอี้สุขภาพซะหน่อยแล้วเนี่ย ใช่ไหม เพราะว่ารู้สึกว่า เก้าอี้เกมเมอร์จะไม่ไหวครับ งงๆกับการคำนวณหลอตเหรอฮะ คำนวณหลอตง่ายๆครับ ก็คือทองแท่งเล่นกี่บาทใช่ไหมฮะ เราหารสอง เพราะหนึ่งออนซ์มันคือประมาณสองบาทนะครับ lot size อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือหนึ่งออนซ์น่ะ หนึ่งออนซ์มันประมาณสองบาท สองบาททองนะครับ เพราะนั่นคือเล่นกี่บาทแล้วก็หารสองเข้าไป ใช่ไหม สมมุติเล่นร้อยบาทครับ แล้วก็เล่นแค่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบออนซ์ใช่ไหม ห้าสิบออนซ์ก็คือ ศูนย์จุดห้า ไงครับ แค่นั้นเลยนะ มีคลิปสอนด้วยนะ Time Frame Day นะ คือขาลง ขาลง โอ้สัญญาณมันพังหมดเลยฮะ คือ อาร์ เอส ไอ นะครับ ขึ้นทดสอบ ห้าสิบ เนาะ ขึ้นทดสอบ โซน ห้าสิบ นะครับ ไม่ผ่านก็ลง ไม่ผ่านเท่ากับลงครับ รายชั่วโมงเกิดเป็น Hidden Bearish Divergence นะครับ ก็คือเท่ากับอะไรครับ รีบาวในกรอบขาลงใช่ไหมลงแล้วจ้า กลายเป็นช่องพาเซลแล้วนะ เก้าอี้เลือกดีๆนะครับ ใช่ผมดูไว้อะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าต้องไปลองดูก่อนก็คือดูไว้เนี่ยมันจะมีตัวหมื่นกว่าๆหมื่นหกกับตัวสองหมื่นเจ็ดรู้สึกแพงสุดมาประมาณสักสองหมื่นกว่าบาทนี่แหละฮะ อยากรู้เหมือนกันเก้าอี้สองหมื่นกว่าบาทมันเป็นยังไงอ่ะใช่ไหมอยากลองดูนะสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดเลยประมาณเนี้ยนะแต่เห็นว่าเพื่อสุขภาพมันก็ต้องลงทุนนะฮะ ก็คือดูแล้วเหมือนตัวหมื่นกว่าบาทขึ้นไปอ่ะมันจะมีทุกอย่างครบเนาะคอสามอ่าสามมิติอะไรของมันอ่ะปรับได้สามมิติตัวที่รองคออะไรนะอืมนะลองดูหน่อยเพราะว่ามันเมื่อยมากเลยฮะพอเก้าอี้พังแล้วนะเก้าอี้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ดีแล้วฮะ นะครับ คือในตลาดนะฮะ ในตลาดนะในตลาดการลงทุนอย่าอย่ารับบท fighter เด็ดขาด นะอย่ารับบทตัวแท้งนะฮะตัวแท้งตายก่อน ใช่ไหมเวลาเราเล่นเกมฮะตัวแท้งก็คือตัวที่มันเข้าไปตายก่อนนะ นะนอกจากว่า damage ฝั่งตรงข้ามมันจะไม่ไหวเนาะ ใช่ไหม <laughs> ถ้า damage ฝั่งตรงข้ามมันน้อยตัวแท้งก็จะรอด นะครับ เพื่อนก็จะสบาย แต่นั่นแหละฮะอย่ารับบทเป็นตัวแท้งอย่าเล่นแบบ fighter ใช่ไหมการเทรดเราต้องเล่นแบบวางกลยุทธ์ในเชิงแบบเหมือนพวก carry เหมือนพวก mage เงี้ย ใช่ไหมเราต้องเล่นแบบนั้นครับ วางเป็น mage นะ เออถ้าเป็นสายเข้าเร็วออกเร็วก็จะเป็น assassin เนาะนะครับ เพราะเนี่ยไอตัวของการเทรดนะฮะมันต้องใช้ความเขาเรียกว่าใช้กลยุทธ์ การมองภาพสั้นกลางยาวอะไรแบบนี้เราต้องมองมองจากภายนอก แล้วพยายามเจ็บตัวให้น้อยที่สุด อย่างที่ผมบอกครับว่า อย่าเอาตัวเข้าไปแท้งอย่าเอาตัวเข้าไปนัว เวลาที่เขานัวกันอยู่นะถอยออกมา ใช่ไหมฮะ พยายาม มองภาพแล้วมองเขาว่ารู้จังหวะ เข้าจังหวะ จังหวะไหนที่เราควรควรที่จะเข้าไป เข้าได้ จังหวะนั้นมันมักจะเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่า มัน มันเริ่มเจ็บตัวแล้วอ่ะถ้าเล่นเป็นแบบเกมนะ ถ้าเป็นเกมนะ คุณนึกภาพนะ ถ้าคุณรับบทเป็น Assassin ใช่ไหม Assassin จะต้องเข้าทีหลัง นะครับ มันจะต้องให้ฝั่งอะไรครับ ตัวแท้งเข้าไปชนก่อน แล้วก็ mage ทำ damage ใช่ไหมฮะ ลดเลือดฝั่งตรงข้ามมาประมาณหนึ่งแล้วก็คือตัว Assassin คือตัวเก็บงาน ถูกต้องไหมฮะ พอก็คือถ้าเรารับบท mage ก็ต้องมีคนแทงให้ก็คือรอรอแถวสอง ใช่ไหมเราก็รอแถวสอง carry ก็อยู่แถวสองเหมือนกันพอก็คือเราก็รอแถวสองทำ damage ไป แล้วก็ ถ้าเป็นคนที่ นะครับเขาว่าเลือดเย็นกว่านั้น นิ่งกว่านั้นครับรับบท assassin ครับรอเก็บงานอย่างเดียวฮะ ใช่ไหมก็คือเฮลตีกันไปแบบว่าจนน่วมก่อน ใช่ไหมแล้วเราค่อยเข้าไปเก็บงาน นะครับ ค่อยเข้าไปเก็บงาน เพราะเนี่ยมันก็เลยการเทรดมันก็เลยจะมีสองระยะใช่ไหมก็คือระยะที่เราสะสม position ระยะที่มีคนเข้าไปแทงให้แล้วฮะมีคนเปิดให้แล้วครับ เราตามครับเราไปตามทำ damage แล้วถ้าเกิดว่า team fight เราเป็นต่อใช่ไหม team fight เรานำใช่ไหมฮะ team fight เรานำเราเป็นต่อครับ ตอนนี้เราได้เปรียบใช่ไหมฮะนะครับ ฝั่งตรงข้ามเริ่มอ่อนแอครับพรก็คือ หน้าที่สุดท้ายครับของ Assassin ก็คือการเข้าไปเก็บงาน เก็บให้เรียบครับ ใช่ไหม เก็บให้เรียบครับ เพื่อทำ team wipe ครับก็คือเพื่อเอาเพื่อชนะ team fight นั้นนะก็คือเก็บงานสุดท้ายเพราะนั่นคือการเทรดก็จะเป็นจังหวะการสะสมแล้วพอเห็นชัดแล้วครับว่า เราชนะแน่ๆนะ team fight ชนะแน่เราก็เก็บในจุดสุดท้ายคือเก็บในตอนที่มันหลุดหรือมันทะลุใช่ไหมฮะ พอมันทะลุแล้วหรือหลุดแล้วนะเราก็ซัดเข้าไปฮะจังหวะเก็บงานสุดท้าย team fight ชนะแล้วก็รับทรัพย์กลับบ้าน มันเป็นแบบนั้นแหละครับ แล้วเราก็รับทรัพย์แบบว่ากลับบ้านเลยนะ เก้าอี้ร้านเกมสมัยก่อนนั่งสบายสุดเลยนะ เออ ก็จริงนะ เก้าอี้มันแบบนุ่มๆนวมๆดีนะ Rainbow Six เหรอ แท้งมีโดรนกับมิกาเซ่ โอเคครับ <laughs> แม่แต่ MOBA เนี่ยนะ เนี่ย MOBA ผมเล่นเหรอฮะ Dota ครับ อาร์ วี เคยเล่น เลิกเล่นไปแล้วนะ <laughs> ไม่มีเวลาเล่นไม่ใช่เลิกเล่นหรอก ไม่มีเวลาเล่น ไม่มีทีมด้วยนะ นะครับ แต่ Dota เนี่ยยังดูอยู่นะ นะ Dota เนี่ยนะครับ ยังดูอยู่ อ่ะ แนวต้านครับ ดูจากนี่เลย จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ เท่าไหร่เนี่ย ไฮอยู่ที่ สองเจ็ด อ่ะ ตี สองเจ็ด เป็นแนวต้านครับ นะครับ แล้วก็จุดสูงสุดตรงนั้น สาม สองห้าสอง ลืมเขียนราคาเรียลไทม์แป๊บหนึ่ง ห้าศูนย์สามหกศูนย์ ห้าศูนย์สามหกศูนย์ กับเท่าไหร่ครับ สี่สองศูนย์ โอเค คือสเปดไม่กลับมาแล้วเหรอ สเปดมันจะไม่กลับมา ห้าสิบ บาทอีกแล้วเหรอฮะ ยังไงครับเนี่ย ถ้าเราอยู่ถูกฝั่งแค่ถือตะเกียบเราก็ชนะฮะ ใช่ครับ แค่เรานั่งดูดบ้องไม้ไผ่เราก็ชนะเหมือนกันฮะ <laughs> แค่เรานั่งดูดบ้องไม้ไผ่เราก็ชนะเหมือนกันเนี่ย ถ้าเราอยู่ถูกฝั่งใช่ไหมล่ะ แชร์แล้วค่ะ ดีใจที่เจออาจารย์เหรอฮะ อ่ะ ทองไทยรับต้านเท่าไหร่ เดี๋ยวรอเลยฮะ สามสองสองศูนย์ เหมือนเล็บแมวเกาะผ้าม่านเนี่ย เมื่อคืนโดนรอบเดียวใช่ไหม อ่า มองเป็น piercing line ได้ไหม ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามัน มันอยู่ตรงกลางแล้วมันเป็นไส้ piercing line คือแท่งเต็มแท่งชนกันครับ piercing line คือเอาแท่งเต็มแท่งชนกันเหมือนกับ engulfing ครับ คือแท่งเต็มแท่งชนกัน แต่ตัวนี้มันเป็นไส้ยาวขึ้นมาแล้วก็แท่งไส้ครึ่งหนึ่งแท่งครึ่งหนึ่งใช่ไหมนะครับ แล้วเอาชนะตัวของฝั่งสีแดงไม่ได้ก็จบอย่างที่เห็นครับ สามสองหนึ่งหนึ่ง รับเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ เอ่อ ถ้าจะรับนะ ก็คือข้างล่างนู่นเลยครับ แล้วก็ สามหนึ่งสองศูนย์ อีกรอบครับ ใช่ไหมอ่ะ ราคาตอนนี้ไม่ใช่ สามหกศูนย์ แล้วนะครับ เป็น สามเจ็ดศูนย์ เอ๊ะ เงินบาทไงวะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ สามหกศูนย์ โอเค เอ่อ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ ร้อยสามสิบ สี่ร้อยห้าร้อย โอเค ห้าหมื่นห้าร้อย ใช่ไหม ห้าหมื่นห้าร้อย ถึงไหมวะ อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบพอ <laughs> ไม่ถึงหรอก ห้าร้อย นะฮะ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าสอง บวกเท่าไหร่ บวก ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะประมาณจริงๆ เจ็ดร้อย ผมให้ หกร้อยห้าสิบ เพราะเขาไม่ปรับให้คุณเต็มขนาดนั้นหรอกนะ สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สามหนึ่งห้าศูนย์ ก็คือ หกสิบห้า ดอลลาร์ครับ หกสิบห้า ดอลลาร์ อ่ะตีว่าลงไปสัก หกร้อย นะครับ หกร้อย ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ สี่เก้าแปดร้อย โอเค แล้วก็ สองศูนย์สี่เก้าห้าร้อย อ่ะ โอเค ราคาเดิม ราคาเดิม สี่เก้าห้าร้อย โอเค นะ risk reward นะครับ อาร์ อาร์ ใช่ไหม ข้างบนนะครับ บวก สิบสาม กับบวกเท่าไหร่ฮะ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บวก สิบสาม กับ สามสิบแปด นะครับ ข้างล่างนะฮะ ข้างล่าง หนึ่งห้าศูนย์ นี้ก็ล่อเข้าไปเท่าไหร่ครับ หกสิบห้า แล้ว <laughs> ลบหกห้าครับ <laughs> กับลบเกือบร้อยนะ กับลบเก้าสิบห้า โอเค นะครับ พอนก็คือ นะฮะ ถ้ายังไม่ต่ำกว่า สามหนึ่งแปดศูนย์ ถ้ายังไม่ต่ำกว่า หนึ่งแปดศูนย์ ก็คือเซลได้ใช่ไหม ถ้ายังไม่ต่ำกว่า สามหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ก็คือ sell ครับ หยุด sell เมื่อไรครับ ถ้าสูงกว่า สามสองห้าสอง ก็คือหยุด sell เตรียมกับ buy นะฮะ พอก็คือจุดที่หยุด sell ก็ สามหนึ่งแปดศูนย์ เหมือนกัน ก็คือพอมันลงต่ำกว่า สามหนึ่งแปดศูนย์ น่ะ ตรงบริเวณข้างล่างตรงนั้นครับ ก็คือ หนึ่งเจ็ดเจ็ด ลงไปเนาะ มันมีแรงซื้อทิ้งไว้นะครับ เพราะก็คืออย่า sell เพิ่ม ก็คือรอทดสอบก่อนว่ามีแรงซื้อหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเลยมันก็จะไหลไปจนถึง หนึ่งสองศูนย์ ครับ แล้วก็ดูซิว่าเด้งหรือเปล่า ถ้า หนึ่งสองศูนย์ รอบนี้ไม่เด้งหลุดปั๊บก็ไม่ต้องซื้อนะราคาพวกนี้นะครับ ก็คือ sell ต่อได้เลย หลุด หนึ่งสองศูนย์ sell ต่อไปเลยนะครับ สองเก้าห้าเจ็ด สองเก้าห้าหก ตรงนั้นแหละครับ ก็คือ ก็คือ target จริงๆนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นะครับ <coughs> ตอนตอนนี้ ตอนนี้ได้เปรียบครับ sell ได้เปรียบเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม